าติ ณ หอประชุมโรงเรียนป่าเด็งวิทยา
ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ประธานในพิธีได้ประจำจุด มหาราช บรมนาถบพิตรทั้งหมดตรง บรมนาถบพิตร กราบ
วันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรราชการจังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยหน่วยงานราชการทั้งภาครัฐและเอกชน คณะตามพระราชปณิธาน ด้วยพระราชหฤทัยอันมุ่งมั่นนานาประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ เพื่อให้คนที่ทรงมีต่อปวงประชาประดุจดัง พ่อของแผ่นดิน เพราะเพื่อเป็นแนวทางให้ราษฎรพึ่งพาตนเองได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืน และชาติและจากนานาประเทศว่าเป็นผลงานที่ทรงคุณค่า และอำนวยประโยชน์อย่างยิ่ง
ในลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญนางวันเพ็ญ มังศรี
ลำดับถัดไปนะคะ
ในโอกาสนี้ ในนามโรงเรียนป่าเด็งวิทยา ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นฉันขอเชิญท่านประธานในพิธี เป็นผู้เชิญผ้าห่มพระราชทานแก่ตัวแทนผู้
เรียนเชิญผู้แทนผู้ปกครองระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ ตัวแทนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่
จะเรียกตัวเองว่าอะไรดี <laughs> แม่ดีกว่าไหมคะ <laughs> นะคะ ก่อนอื่นก็ถือนะคะถือโอกาสแสดงความยินดีนะคะแล้วก็ได้ทุนนะคะ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่สนับสนุนเราไม่ว่าจะครอบครัว ไม่ว่าจะพยายามเรียนให้ได้ดีนะคะ แต่ยังเป็นโอกาสสำคัญที่จะพัฒนาตัวเองให้ก้าวสู่ความสำเร็จในอนาคต เพราะการที่เราเรียนดีเนี่ยทุกคนมีโอกาส แต่ขอให้ทุกคนนะมีกำลังใจนะคะ แล้วก็เตือนสติตัวเอง <laughs> ตัวโต อายุเท่าไหร่คะ ไม่มีเลย มีใครอยากเป็นพยาบาล ไม่มีเหรอเขามีโครงการหลายโครงการนะเขาให้ทุน จะทำยังไงให้ มีไง ตำรวจ อ่ะคนอื่นลาดบ้างมามามาอ่ะช่วยกัน